พร้อมกับแสงของวันใหม่ ยอดหญ้าเอ็นพริ้งไหวช่างแสนสดใสเบิกบาน หยดน้ำค้างก็เปียกปอนข้างๆบ้าน ทุ่งนาเขียวๆและมันได้มองทุกวันฉันชื่นใจ
ลุคผมดัดสวมเสื้อวินเทจยังคงเป็นคาแรคเตอร์ที่หลายคนคุ้นตาของอินฟลูเอนเซอร์คนสวยแตงโมสยาภา หรือว่าสยาโมนะคะ ที่มักจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแฟชั่นยุค 80-90 ค่ะ ล่าสุดก็เติบโตไปอีกก้าวหนึ่ง ได้มาเป็นนักแสดงหลักในภาพยนตร์ที่แรงบันดาลใจมาจากแบบเรียนภาษาไทยยุค 90 ค่ะ เรื่องมานีมานะ มิตรภาพระหว่างเพื่อน เธอมาในบทบาทครูไพลินนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องแรกของเธอด้วยค่ะ ดูเหมือนธีมหนังเรื่องนี้ก็มีความเข้าทางกับสไตล์ของนักแสดงสาวหน้าใหม่นะคะ จึงได้มีโอกาสดีไซน์เสื้อผ้าให้กับคาแรคเตอร์ของตัวเองด้วย นอกจากจะเปิดประสบการณ์การแสดงยังได้ทำในสิ่งที่ชอบค่ะ
มีค่ะ จริงๆ เสื้อผ้าบางชิ้นที่ไม่ใช่ชุดข้าราชการนะคะ ในเรื่องก็เป็นเสื้อผ้าของเราเองด้วย เพราะว่าด้วยความที่แบบเราตัวเล็กใช่ไหมคะ เสื้อผ้ากองก็อาจจะแบบหายาก แล้วก็เผอิญที่เสื้อผ้าที่เรามีอยู่ก็มีความโบราณ <chuckles> มีความแบบเข้ากับ ยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีการดีไซน์เรื่องของทรงผม ท่าทางชุดอะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ร่วมกับทางพี่ๆ costume ด้วย
ดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังเป็นขาขึ้นของสยาโมนะคะ เพราะว่านอกจากงานแสดงภาพยนตร์หรือว่ามิวสิกวิดีโอที่กำลังใกล้เข้ามาไม่กี่วันคือการแสดงละครเวทีค่ะ งานแสดงชุกแบบนี้เลยน่าถามนะคะ ว่าเอาจะผันตัวไปเป็นนักแสดงเต็มตัวเลยหรือเปล่า ซึ่งเธอบอกว่าไม่ทิ้งความเป็นอินฟลูเพราะว่าเกิดและโตจากอาชีพนี้ ส่วนงานแสดงค่ะจะพัฒนาฝีมือและทำงานควบคู่กันไปค่ะ
แน่นอนสยาโมยังไม่ละทิ้งความเป็น content creator แน่นอน เพราะว่าเราเกิดและโตมากับการเป็น content creator หนูก็จะ เรียกว่า งานแสดงเป็นงานที่หนูออกไปทำนอกบ้าน แต่ TikTok เป็นบ้านหนู พอมันผ่านมาไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เป็น MV หลาย ๆ ตัวเป็นละครเวทีหรืออะไรก็ตาม อ๋อเราก็ทำตรงนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็เริ่มเจอ อะไรที่มันไม่เหมือนงานคอนเทนต์นะคะ เจอความท้าทายบางอย่างที่เอาตรงๆยอมรับว่าเครียด เพราะว่าอย่างทำคอนเทนต์เนี่ยเราสามารถที่จะเป็นผู้กำกับตัวเอง แต่ครั้งนี้เมื่อมาอยู่ในกองละครเนี่ย มีผู้กำกับ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่รู้สึก หลงรัก
เดินทางบนเส้นทางในฐานะอินฟลูเอนเซอร์เข้าปีที่ 3 ค่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามผ่านช่องทาง TikTok ของสยาโมมากกว่า 3 ล้านคนแล้วนะคะ เธอบอกว่าการมีงานหรือว่าคนติดตามมากขึ้น คอนเทนต์ที่นำมาลงก็ต้องมีมาตรฐาน ถือเป็นอีกหนึ่งอย่างสำหรับปีนี้ค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งฝันของสาวอินฟลูที่ผ่านเวทีประกวดอย่าง The Voice นะคะ นั่นคืออยากจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองค่ะ